ของไทยสร้างเศรษฐกิจไทยให้มั่งคั่ง ด้วยความหวังอนาคตของคนรุ่นใหม่
สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมสายัณห์ อินทรภักดิ์ หัวหน้าพรรคคลองไทย วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ยังเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศ แล้วก็คนทั้งโลก วิตกกังวล หวาดกลัว แล้วก็ตื่นตระหนกอยู่กับ โควิด สิบเก้า โคโรนาไวรัสซึ่ง กำลัง ทำให้ประชาชนทั้งโลก อยู่ในภาวะที่ไม่มีความสุขครับ เจ็บไข้ได้ป่วย ล้มตาย กันมากมายในบางประเทศ โดยเฉพาะยิ่งประเทศที่ ไม่น่าจะคิดว่า มีความล้าหลังในเรื่องของ การ ดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน อย่างเช่นประเทศอิตาลีเนี่ยครับ หรือแม้กระทั่งอังกฤษ แต่ในขณะเดียวกันประเทศบางประเทศ ที่เขา อยู่ใกล้กับเหตุการณ์ นะครับ อยู่ใกล้จีนแผ่นดินใหญ่ อย่างประเทศ ไต้หวันเนี่ยนะครับ การรู้ทันต่อสถานการณ์ การคาดการณ์ที่ถูกต้อง ทำให้ประเทศไต้หวัน ได้รับการ ยกย่องจากทั่วโลกว่าสามารถป้องกันโคโรนาไวรัส หรือ โควิด สิบเก้า ได้อย่าง ดียิ่งนะครับ คนไต้หวันก็ยกย่องผู้นำ ของเขาว่าเขาเลือกผู้นำมาไม่ผิด เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล รู้ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น หาทางป้องกันไว้ได้อย่างดียิ่งนะครับ สำหรับประเทศไทยเรานั้นนะครับ ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาล ก็ยัง หาหลักไม่เจอ นะครับ พยายาม วิ่งตามปัญหา วิ่งตามปัญหา จนทำให้คนไทยยังไม่มีความมั่นใจว่า ถ้าสถานการณ์โรค โควิด สิบเก้า มัน รุนแรงขึ้นมาจริงๆรัฐบาลนี้จะเอาอยู่หรือไม่ มาตรการง่ายๆเช่นการดูแลเรื่องหน้ากากอนามัย ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับบุคลากรที่ต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วย หรือต้องเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด กับ บุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นคนที่ทำงานอยู่ตาม ท่าอากาศยาน หรือคุณหมอพยาบาล หรือบุคคลที่ใกล้ที่เกี่ยวข้องอยู่กับ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับ คนเหล่านี้ก็ไม่ได้รับการดูแล ได้ดีเท่าที่ควร แม้ส่วนพี่น้องประชาชนนั้น เวลานี้ก็ ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักครับจะไปพึ่งรัฐบาล ให้รัฐบาล มาจัดการเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ ก็คงจะลำบาก พึ่งตัวเอง ดูแลตัวเองป้องกันตัวเอง ดูแลครอบครัวดูแลชุมชน ด้วยวิธีการต่างๆซึ่งผมคิดว่าขณะนี้องค์ความรู้ในเรื่องการป้องกัน โรคนี้ไวรัสตัวนี้ ปรากฏตามสื่อต่างๆมากมาย ทั้งการล้างมือ ทั้งการ ไม่เข้าไปสัมผัส กับ สถานที่ที่มีกลุ่มคนมากๆอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็คิดว่า ถ้าเรา ปฏิบัติตน ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลชุมชน การในลักษณะนี้ก็จะทำให้ มีความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าเราจะสามารถป้องกัน ไม่ให้เราไป สัมผัสกับ ไวรัสตัวนี้ได้นะครับ สำคัญที่สุดครับตอนนี้ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าวิตกกังวลกันจนนอนไม่หลับ พักผ่อนให้เต็มที่ออกกำลังกายกินอาหารที่ดี นะครับที่ดีหมายถึงอาหารที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วอย่าพยายามเข้าไปอยู่ในที่ที่มีฝูงชนมากๆไปไหนก็ออกจากบ้านก็ ใส่หน้ากากอนามัย นะครับ ทำให้ตัวเองมีความพร้อมที่จะต่อสู้กับ ไวรัสตัวนี้ สำหรับพี่น้องพรรคครองไทยทุกคนผมก็ขอ แสดงความห่วงใยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่พวกเรายังคง เดินหน้าทำงานกันในสถานการณ์ที่ ไม่เป็นปกตินี้นะครับ เราก็ไม่ทราบว่า ไวรัสตัวนี้จะมีอิทธิพล ทำให้เกิดความหวาดกลัว ทำให้เกิดการสูญเสียไปได้อีกนานแค่ไหน เราก็หยุดไม่ได้นะครับทำงานกันไป ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอย่างนี้ ต้องกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
มาร่วมสร้างฝันคลองไทย ยิ่งใหญ่ตลอดกาล